สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวผมมาอัปเดตแปลงมูซางคิงนะครับเผื่อท่านที่ติดตามแปลงนี้อยู่เนาะแปลงนี้อายุน่าจะสี่เดือนแล้วนะครับ สี่เดือนแล้วนะครับ ประมาณสี่เดือน ถามว่าต้นโตกว่า จากเดิมที่เอามาปลูกไหมก็ถือว่าโตขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่าดูจากไม้นะครับ ไม้ที่ผมใช้ยึดต้นไว้เนาะ ครับ ยอดมันก็ประมาณตอนมาปลูกประมาณไม้นะครับ ก็ขึ้นมาเสริมขึ้นมาอีกสูงอยู่นะครับ แปลงนี้ก็คือมุงสแลมไว้ นะครับ ตลอดเลย ตั้งแต่ปลูกยังไม่ได้เอาออกสักครั้งนะครับ เพราะว่า แปลงนี้ผมให้น้ำค่อนข้างที่จะ ไม่พอนะครับ เพราะว่ามัน น้ำมันอยู่ไกลนะครับ ในการให้น้ำผมก็เลยมาให้สามวันนี้ให้ทีนึงนะครับ หรือสองวันทีนึง บางทีก็วันเว้นวันนะครับ แล้วแต่ว่างนะครับ เดี๋ยวเดินดูตอนอื่นไปเรื่อยๆ เรื่องของปุ๋ยอะไรก็เหมือนกันนะครับ ให้เหมือนกันกับทุกสวนนะครับ แต่เรื่องของน้ำจะ ให้น้อยกว่า ก็เลยต้องมุงสแลมไว้นะครับ เพื่อ ป้องกันเรื่องของแสงแดดนะครับ แต่ถ้าเกิดน้ำเราถึงน้ำเราพอสแลมเราก็ปล่อยได้นะครับ ตอนนี้ปล่อยได้แล้ว ยอดก็เดินดีอยู่นะครับ เรื่องของใบไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะว่ามีสแลมมุงไว้ เอามาปลูกยังไงนะครับ ใบเท่าไหร่เหลืองยังเหลือเท่าเดิมนะครับ เรื่องของยอดเนาะ เผื่อท่านถามว่าเอาสแลมมุงแล้วยอดมันไม่โค้งไม่งอ ก็มีบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสแลมออกเดี๋ยวเขาก็จะตั้งตรงของเขานะตั้งตรงของเขาเอง ยอดก็กำลังเดินนะครับ เนี่ยยอดประมาณนี้นะครับ ผมใส่ปุ๋ย อาจจะเห็นเม็ดปุ๋ยนะครับ ไม่รู้ละลายหมดยังใส่ไปแล้วนะครับ ประมาณ สามสี่ วันย้อนหลังนะ แปลงนี้ก็ถือว่าการดูแลของผมแปลงนี้ไม่ถึงนะครับ เอาตรงๆเลย แปลงนี้ไม่ถึงนะครับ เพราะว่ามันอยู่ไกลนะครับ อยู่ไกล ในการเข้ามาดูแลจัดการมันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ประมาณปลูก ปลูกไว้ก็ มาให้น้ำเฉยๆนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ให้น้ำไปนะครับ เปียกๆนะครับ คุณพ่อน่าจะมาให้น้ำให้นะครับ ยอดก็ถือว่าโอเคนะครับ ยอดประมาณนี้แหละทุกต้นนะครับ ต้นไหนที่มันช้าก็จะประมาณยอดปลีแดงนะครับ ต้นไหนที่มันระบบรากดี ต้นไม่โทรมนะครับ ก็จะยอดเริ่มจะเป็นเพสลาดแล้วนะครับ ใบเริ่มกลางแล้วนะครับ ยังเรื่องของปุ๋ยแปลงนี้ยังไม่ได้ลงเคมีเหมือนกันนะครับ แปลงนี้ยังไม่ได้ลงเคมีเหมือนกัน ก็ให้เป็นอินทรีย์เคมี สูตรหกสามสามนะครับ ไม่ได้เป็นไม่ไม่ได้ให้แบบ เคมีแบบ แบบเคมีเลยนะครับ ก็ยังให้ปุ๋ยผสมอยู่นะครับ ปุ๋ยผสมในที่นี้ก็คือปุ๋ยอินทรีย์เคมีนั่นแหละครับ ที่เขาปั้นเม็ดมาเนาะในหนึ่งเม็ดอ่ะ มันผสมมาทั้งอินทรีย์แล้วก็เคมีอยู่ในนั้นด้วยนะครับ ยอดก็ โอเคนะครับ เดินดีอยู่ ระบบน้ำเป็นมินิสปริงเกอร์นะครับมินิสปริงเกอร์ น้ำเนี่ย ไม่พอแน่ๆนะครับ น้ำอาจจะน้อยกว่า แปลงอื่นๆนะครับเพราะแปลงอื่นเป็นหัวน้ำใหญ่นะครับ แปลงนี้มินิให้เวลาให้นานนะครับ แต่ข้อดีก็คือมันค่อยๆซึมลงได้นะครับ มันค่อยๆซึมลงได้ ยอดก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ก็สวยอยู่นะครับ สวยอยู่ผมก็ค่อนข้างที่จะพอใจอยู่นะครับ เดี๋ยว รอหมดอ่าหน้าแล้งไปก่อนนะครับ ประมาณต้นฝน ผมก็จะสแลมออกหมดเลยนะครับ ทีเนี้ย มันก็จะพุ่งในตอนนั้นแหละ นะครับ ก็จะพุ่งในตอนนั้นแหละ ตอนที่เข้าหน้าฝนเนาะ เพราะว่าอยู่ที่อีสานเนี่ย ปล่อยสู้แดดเลยเนี่ยไม่ไหวนะครับ ใบเป็นซันเบิร์นแล้วก็เหลืองร่วงหมดเลย เนี่ยแหละ น่ากลัวตรงนี้นะครับ ปีนี้ดีหน่อยเรื่องของลมหนาวไม่แรงนะครับ ใบก็เลยไม่เสียหายเยอะ แต่แดดแรงครับ แดดเนี่ย มันมาฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ เขาเรียกอะไรนะ ไอตะวันอ้อมข้าวเนี่ยแดดแดดอ้อมข้าวเนาะผมคนแก่เขาเรียกกัน ก็คือตะวันเนี่ยมันพระอาทิตย์เนี่ยมันอยู่เอียงฝั่งเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะขึ้นจะตกก็อยู่ฝั่งเดียวหมดเลย มันไม่ได้ข้ามหัวไปตรงๆ ถ้าเกิดข้ามหัวหัวไปตรงๆเนี่ย มันก็ยังดีนะครับ ฝั่งนี้ก็โดนแดด ฝั่งนั้นก็โดนแดดแบ่งๆกันไปนะครับ แต่มาฝั่งเดียวนี่ก็คือไอ้ฝั่งนี้โดนแดดทั้งวันเลย ผมก็เลยเอาสแลมมุงไว้นะครับ เพราะว่าแปลงนี้ปลูกช้านะครับ ปลูกช้าต้นยังไม่ได้แข็งแรงเลย ผมก็เลยยังไม่เอาสแลมออกนะครับ แต่แปลงอื่นๆคือต้นมันแข็งแรงไปแล้ว มันสู้แดดได้แล้วนะครับ ผมก็เลยปล่อยไปเลยนะครับ เดี๋ยวแปลงใหญ่นะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เนาะตอนนี้ดอกกำลังสวยเลยนะครับ ดอกมาเองนะครับทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยแปลงใหญ่นะครับ กักน้องกักน้ำนิดเดียวเองนะครับ แค่อยากรู้ว่า กักน้ำแล้วเนี่ย ฟอร์มตาดอกเขาจะมาไหม ผลปรากฏว่ามานะครับมาเยอะด้วยนะครับ แต่ก็ตั้งใจว่าไม่เอาครับปีนี้ดู สภาพแล้วนะครับไปเห็นหลายๆสวนนะครับที่ เเขาทำทำมาก่อนนะทำมาก่อนก็ เอาลูกตั้งแต่เล็กนะครับเรื่องของประสบการณ์ในการฟื้นต้นเรายังน้อยอยู่นะครับไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเนี่ย ผมก็เลยกลัวเจอปัญหาพวกนั้นก็เลยไม่เอาเลยนะตัดสินใจไม่เอาเอาเฉพาะต้นที่มันโตจริง ต้นที่มันสมบูรณ์จริงๆค่อยเอานะครับต้นไหนเล็กๆที่ดอกมาผมก็จะรูดดอกทิ้งแล้วก็แต่งกิ่งแต่งอะไรให้เขาซะนะครับ ทุเรียนใครที่อายุเท่ากับแปลงใหญ่ของผมเนาะจะเข้าปีที่ห้า นะครับจะเข้าปีที่ห้าก็ เริ่มแต่งกิ่งได้แล้วนะครับผมก็จะแต่งแล้วอีกสักหน่อยนึงนะครับ รอเสร็จธุระก่อนตอนนี้ผมเปิดร้านค้าใหม่นะครับก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้อัปเดตวิดีโอนะครับ กว่าจะว่างแต่ละทีเนี่ยก็ผมพยายามจะอัดหลายๆวิดีโอเข้าไปนะครับ อัดหลายๆวิดีโอเข้าไป จะได้ทยอยทยอย ปล่อยวิดีโอออกไปนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ว่าง ทุกวันเหมือนเดิมแล้วนะครับ ยอดก็สวยอยู่นะครับใบก็เขียวดี แถวบ้านผมนี่ทุเรียนกำลัง กำลังบูมนะครับ หลังจาก สองสาม ปีก่อนนี่ก็คือ drop ไปช่วงนึงเนาะ ปลูกแล้วมันไม่ได้ผลนะครับปลูกแล้วมันตายก็เลย drop ไปช่วงนึง พอมาณปัจจุบันนี้ นะครับเห็นสวนที่ปลูกก่อนและได้เริ่มมี ผลผลิตนะครับเริ่มมีดอกมีอะไรเห็นก็เกิดแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็กลับมาปลูกอีก ไม่ต้องกลัวเรื่องของตลาดนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนปลูกแล้วจะได้นะครับไม่เหมือนยางพาราแน่นอนนะครับ ไม่เหมือนแน่ๆเพราะว่ามันเป็นพืชอาหารเนาะ มีตามฤดูกาล ไม่ได้เหมือนยางพาราที่จะ มีทั้งปีนะครับ คือยางพาราเราขายเราขายปลีกไม่ได้ไงนะครับ เราขายหน้าสวนไม่ได้เราขายแบบขายเองไม่ได้ครับเราต้องพึ่งพ่อค้า นะครับในโซนอีสานเนี่ยทุเรียนหรือผลไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนิดไหนเงาะลำไย นะครับ คือมันขายเองได้นะครับตลาดมันยังมันมันยังกว้างอยู่ สินค้ามันยังน้อยนะครับ ผลผลิตมันยังน้อยต่อความต้องการอยู่ เอาจริงๆเนี่ยที่ที่ทุเรียนของผมเนี่ยครับ ขนาดเพิ่งออกดอกนะครับ หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ โดนสั่งจองไปหมดแล้วไม่รู้จะทำได้ไม่ได้นะครับ แต่ผมก็แจ้งไปแล้วว่าผมไม่ตั้งใจเอานะครับลูกค้าก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดติดลูกไว้โทรหาหน่อยเอาแน่ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีการบอกว่าเดี๋ยวผมโอนทิ้งมัดจำไปให้หรือจ่ายเต็มไว้เลยนะครับจะเอากิโลเท่าไหร่บอกผมเลยเดี๋ยวผมโอนทิ้งเงินทิ้งไว้ให้นะครับ นี่ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็มาอัปเดตสวนมูซางคิงเพียงเท่านี้นะครับแปลงนี้ปลูกไว้หนึ่งร้อยยี่สิบต้นนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบต้น เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับอาจจะอาทิตย์หนึ่ง ผมจะเข้ามาถ่ายวิดีโอให้นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมมาตลอดนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ